สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวรินญาพาลุยจ้า วันนี้จะพาพี่น้องมาดูสวนผักเล็กๆ ของวรินญาค่ะ ได้ปลูกไว้พอได้กินจ้า มีหลายอย่าง ไม้ประดับ สวนผักเล็กๆ อันนี้มะเขือเปราะจ้า มะเขือเปราะก็งาม นี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง บ่ได้มีสารเคมี ใส่น้ำหมักซาวข้าวจ้ะ กำลังออกดอก ได้กินหมาก งามจ้า นี่ก็ผักแป้นบ้านเฮา ผักแป้นหนึ่ง ใบคั่นส้ม ใบคั่นส้ม นี่ต้นหอมจ้ะ ปลูกกำลังงาม กำลังขึ้น ปลูกอย่างละเล็กละน้อย พอได้กินจ้ะ พอไม่ได้ซื้อ นี่พื้นที่เล็กๆ หลังบ้าน อันนี้หอมใบยาว นี่กำลังงาม หอมใบยาว อันนั้นพริก มะเขือ มะละกอจ้ะ กอกำลังเป็นดอก กำลังอันนั้นน้อยๆ แน่ๆ นั่นใบกะเพราจ้า ใบกะเพรา อันนี้แมงลัก ผักอีตู่บ้านเรา นี่สะระแหน่ นี่จ้ะ ใส่น้ำซาวข้าวผสมเอ็มร้อยนี่ บ่มีแมงบ่มีหยัง งามจ้ะ อันนั้นโหระพา มีอย่างละเล็กละน้อย นี่จ้ะ สวนหลังบ้านวรินญา ปลูกอย่างละเล็กละน้อย นี่ค่ะ บ้านเรา พาพี่น้องมาเบิ่งข้างบ้าน ปลูกผักสวนครัว พอได้กิน นี่มะกอ มะกอกำลังเป็นหน่วย <laughs> นึกว่าสิบ่ได้กินพี่น้อง ปลูกไปปลูกมาก็ได้กิน อู้ย พุ้นน่ะ ข่าก็อย่างงามเลยค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งสวนผักวรินญา มีทุกอย่าง อย่างละเล็กละน้อย ข่ากำลังเป็น ข่ากำลังเป็นหน่อ พอได้กินจ้า พื้นที่บ่หลาย แต่เฮาก็ปลูกทุกอย่าง อันนี้ใบย่านาง ใบย่านาง ใบยะนางเฮ็ดไอ้นั่นให้มันไต่ ได้กินจ้ะ พอได้กิน นี่ก็ต้นมะกอ โอ้ กำลังเป็นหน่วยนี่ อันนี้ต้นใหญ่กว่าหมู่ ในข้างบ้าน ก็ปลูก มักปลูกจ้า ปลูกทุกอย่าง รดน้ำพรวนดินก็งามเองจ้า พาพี่น้องมาเบิ่งสวนผักน้อยๆ วรินญาปลูกเอง ดูแลเองจ้า นี่สวนผักหลังบ้านเฮา พื้นที่บ่หลาย พื้นที่ไม่เยอะ แต่เราก็ปลูกได้ทุกอย่าง ปลูกพอได้เก็บได้กิน ผักแพงๆ จ้า ช่วงนี้ผักแพงคัก โอ้ ไปซื้อตลาดกำหนึ่ง 10 บาทได้น้อยเดียว นี่เราก็มาปลูกเองนี่ ตะไคร้เราก็มี มีโหระพาก็งาม โหระพา โหระพา ตะไคร้ ชะอมเราก็สวย เด็ดใบออก กิ่งกำลังออก ยอดงามจ้ะ ใส่ไข่เจียวแซ่บ ใส่กระถาง ใบกะเพรา นี่ใบกะเพรา นี่กำลังขึ้น ใบกะเพรา นี่จ้ะ มีพริก มีมะเขือ มีมะเขือเปราะ โอ้ งามคัก มะเขือเปราะ มะเขือเปราะนี่เอาน้ำหมักซาวข้าวผสมน้ำใส่เอ็มร้อย ใส่ยาพารา นี่บ่มีเพลี้ยเลยจ้ะ นี่กำลังเป็นดอก กำลังเป็นดอกเป็นหมาก สนุกกิน อย่างละเล็กละน้อยเห็นแล้วก็สบายตาจ้ะ เขียวชอุ่มเลย ต้นหอม ต้นหอมนี่ เพิ่งปลูกนี่ กำลังงาม จะเอาน้ำหมักซาวข้าวมารดนี่ โอ้ย สวยเลย ได้กินเลยจ้ะ จ้า ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม วรินญาพาลุยจ้า สิพาพี่น้องไปลุยหลายๆ อย่าง ทำสวนเกษตร ท่องเที่ยวไปในตัว จ้า คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้นะเด้อจ้า ฝากช่องวรินญาไว้ให้พี่น้องติดตามแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ